เครื่องทำน้ำอุ่น ใช้งานมาหลายปีมาก ทีนี้ ไม่ได้ใช้มา3 เดือนช่วงนี้แม่อยู่บ้าน3 หรือ 4 เดือนเนี่ย ปรากฏว่า ไฟไม่เข้านะครับ ไฟจากสาย ไฟบ้านเนี่ยเข้าไปในวัดดูแล้วมีอยู่ เซิร์ฟเครื่องวงจรอาจจะมีปัญหาสัก ที่หนึ่งเดี๋ยวจะลองตรวจเช็คดูนะครับ เพื่อความแน่ใจนะครับ แล้วก็จะมาวัดดู ที่ขั้วของเบรกเกอร์เบรกเกอร์นี่คือเบรกเกอร์นะครับ อันนี้ เราดัน เช็คเกอร์นี้ขึ้นไป ให้อยู่ตำแหน่ง on นะครับ on เขียนบอกไว้ on แล้วก็วัดดูนะครับ วัดดู ไฟเข้าตรงนี้ครับ ไฟเข้าสายไฟจากไฟบ้านเข้าตรงนี้มาเข้าเบรกเกอร์ แล้วก็วัดดูนะครับ อันนี้ขึ้นนะครับ เสาไฟกระแสไฟผ่านได้นะครับขั้วหนึ่งแล้ววัดอีกสายหนึ่งขั้วหนึ่งนะครับ คือขั้วที่ถัดมานะครับ ปรากฏว่านิ่งเจอแล้วครับ เจอแล้วอาการเพื่อความแน่ใจเจอแล้วครับ สมมติเบรกเกอร์นี่ ชำรุดครับเดี๋ยว ทำงานเดี๋ยวไม่ทำงานนะครับ นี่ไฟไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวมือทุกขั้วอีกขั้วหนึ่งเหมือนขั้วเก่านะครับ ขึ้นนะครับ ไฟผ่าน วัดขั้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ผ่านครับเบรกเกอร์เสียสันนิษฐานได้เลยครับว่า เปลี่ยนเบรกเกอร์นะครับ แล้วเรามาดูจุดเช็คตัวนี้ ถ้าเรากด ที่ปุ่มนี้นะครับ กดที่ปุ่มนี้นะครับ คือตัวเช็คเกอร์เนี่ยตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเนี่ย ตัวนี้ก็จะมาดันสวิตช์ตัวนี้ คือในกรณีที่ ไฟรั่วนะครับ เบรกเกอร์นี้จะทำงาน มันจะกดลงไป มันจะดีดตับออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะร่วงลงมาข้างล่าง ตกมาข้างล่างนี้นะครับ คือตัดไปแล้วนะครับ แต่ที่ตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับนี่ ครับ ปกติกดลงเนี่ย เขาก็จะ นี่ครับ ถุงเล็กตัวนี้ครับ เวลาเรากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เช็คเกอร์นะครับ กดตรงนี้มันก็จะไปดัน ตัวนี้นะครับ มันก็จะตับมันก็จะดีดลงมา อันนี้เราเอามือกดเองก็ยังไม่ลงนะครับ ยังไม่ดีดนะครับ แต่ตัวนี้เสียแล้วก็วัดไปก็ไม่ผ่านนะครับ เบรกเกอร์มีปัญหาแล้วครับ เขาเปลี่ยนเบรกเกอร์ครับ แล้วก็คงเสร็จ แต่ทีนี้ อากาศมันหนาวครับ อากาศมันเย็น อาบน้ำไม่ได้ถ้ารอไปซื้อเบรกเกอร์มาคงไม่ทันแล้ว พอดีไปดูที่ หลังบ้านนะครับ น้องก็ซื้อมา สำรองไว้เครื่องหนึ่งนะครับ เป็นยี่ห้อของไทยนะครับ แต่ได้รับมาตรฐานรางวัลอะไรครับเนี่ย Brand Excellence Award 2009 Special Award Innovative 2009 SME Brand Excellence Award 2012 นะครับ SME ผ่าน SME ของไทย อันนี้เขาซื้อทิ้งไว้นานแล้ว ซื้อมาใหม่เดี๋ยวทิ้งไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็ไปใช้ตัวนี้ก่อนถ้างั้นอาบน้ำไม่ได้ อากาศหนาวครับ เข้าหน้าหนาวแล้วครับ ก็คง ตรวจเช็คอาการให้มวลมิตรดูนะครับว่า ถ้าเครื่องเราเสียเราจะตรวจเช็คยังไงนะครับ แล้วก็จะเอาตัวนี้เปลี่ยนใช้ก่อนนะครับ แล้วตัวนั้นตัวเก่านี่แล้วก็จะค่อย ซื้อเบรกเกอร์มาคงไม่กี่สิบบาทนะครับน่าจะ60-70 บาทนะครับเบรกเกอร์ตัวนี้ นะครับ ตัวตัดไฟเวลาไฟดูดนะครับ หรือไฟรั่วนะครับ แล้วก็จะ คงมีแค่นี้นะครับ การติดตั้ง ก็คงไม่ซับซ้อนอะไรก็ติดตั้งธรรมดาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราเก็บไว้ก่อนเป็นอะไร สำรองนะครับ เมื่อ ซื้อ เบรกเกอร์มาเปลี่ยนแล้ว คงมีแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ ช่างประจำบ้านครับ